สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์ เรียนภาษาไทยกับครูแพรวา จะพานักเรียนมาอ่านหนังสือเรียน วิชาภาษาไทย ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในบทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหว บทเรียนนี้สนุกมากๆเลยนะคะเด็กๆ ลักษณะของคำประพันธ์ที่ใช้เขียนก็จะแตกต่างจากบทอื่นๆ ที่เราเคยเรียนกันมาค่ะ โดยคำประพันธ์ที่ใช้ในการแต่งเรื่องนี้เป็นแบบกลอนสี่นั่นเองค่ะ ส่วนเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นอย่างไร สนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่าน เรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงได้ถูกต้องตามอักขระวิธี 2. เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องที่อ่าน และตอบคำถามได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้แล้ว คงพร้อมสำหรับการอ่านแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นอ่านเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวพร้อมกันเลยค่ะบทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหว บทนี้ครูอาสา ชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่าน นำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน มาแล้วมาแล้ว ครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่ กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟ วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญ เกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้า ถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์ คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามี เศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร ศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบ่นตำนาน เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้ เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนิ่งนึก รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกทน ตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่าก่น ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสน กังวลสงสัย จะทำแบบไหน ใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดิน เพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนา เข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคน ทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่ นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่หนักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่า พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดหนา ตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่ คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาน แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำ ครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน บทนี้สนุกไหมคะ คุณครูขอฝากข้อคิดที่ได้จากเรื่องดังนี้นะคะ ถ้าเราทำความดีอยู่แล้ว ก็จงทำดีต่อไป อย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น นี่คือข้อคิดที่ได้จากบทนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ หนูจะได้อยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขค่ะ หลังจากที่เราอ่านเรื่องเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกเช่นเคยค่ะ เรามาต่อกันที่คำศัพท์น่ารู้จากบทเรียนนี้กันเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านไปพร้อมกับคุณครูแพรวาด้วยนะคะ คำที่หนึ่งหรือคำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่า ด่ากลนั่นเองค่ะ ด่ากลหมายถึง มุ่งแต่ด่า คุณครูขอเพิ่มเติมให้นักเรียนนิดนึงนะคะคำว่าก่นนักเรียนเห็นไหมคะลูกคำว่าก่นเป็นคำโบราณนะคะ หมายถึง ตั้งหน้าหรือมุ่งนั่นเองค่ะ เอามารวมกัน ด่าก่นจึงแปลว่า มุ่งแต่ด่าค่ะคำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าตำนาน ตำนานหมายถึง เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า พง พงหมายถึง ป่านั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่คำต่อไปเลยนะคะคำนี้อ่านว่า วันทา วันทาหมายถึง ไหว้ หรือแสดงอาการเคารพคำต่อไปที่เป็นรูปพระนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะลูก คำนี้อ่านว่า สึก สึกเป็นภาษาปากมาจากคำว่า ลาสิกขานั่นเองค่ะลูก ดังนั้นหนูไม่ต้องงงนะคะ ภาษาปากเราเรียกว่า สึก ถ้าเป็นทางการเราเรียกว่า ลาสิกขา หมายถึง ลาจากการเป็นพระนั่นเองค่ะคำสุดท้ายค่ะลูก น่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะคำนี้ ดูจากภาพ คำนี้อ่านว่า อเวจี อเวจีเป็นชื่อนรกขุมหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่านประโยคพร้อมกันนะคะ ตำนานเรื่องเกาะหนูเกาะแมว น่าสนใจมาก คำว่าพงมักใช้ในงานประพันธ์ร้อยกรอง ผู้ที่สึกจากพระเราจะเรียกว่า ทิด คนที่ประพฤติผิดอย่างร้ายแรง ย่อมได้รับผลกรรม อาจถึงตกนรกอเวจี หลังจากที่นักเรียนได้อ่านเรื่องและเรียนรู้คำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว เรามาเข้าสู่ช่วงลองทำดูหนูทำได้กันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อทดสอบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใด คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียน 5 ข้ออีกเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่า เศรษฐีและลูกชายเกิดความหวั่นไหวจากสิ่งใด กอไก่ ม้าไม่สบาย ขอไข่ แย่งกันขี่ม้า คอควาย ถูกคนตำหนิด่ากล หรืององู สภาพอากาศระหว่างเดินทาง ตอบได้ไหมคะ ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ ข้อนี้เศรษฐีและลูกชายเกิดความหวั่นไหวจากสิ่งใด ตอบได้ไหมคะลูกค้า ก็ต้องตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ ถูกคนตำหนิด่ากลนะคะ จึงเกิดความหวั่นไหวค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่2กันเลยนะคะ ข้อ2 เหตุใดลูกชายเศรษฐีจึงสละม้าให้พ่อขี่ในตอนแรก กอไก่ อยากเดินออกกำลังกาย ขอไข่ เสียสละให้พ่อ คอควาย ไม่ชอบขี่ม้า หรืององู ม้าไม่คุ้นเคยกัน ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรคะลูกขาตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ เหตุที่ลูกชายเศรษฐีสละม้าให้พ่อขี่ก็ เพื่อเสียสละให้พ่อนั่นเองนะคะ เพราะว่าพ่อก็มีอายุมากแล้วนะคะ จึงเสียสละให้พ่อขี่แล้วตัวเองก็เดินนะคะลูก มาต่อกันที่ข้อที่3กันเลยนะคะ ข้อ3 บทร้อยกรองในเรื่องนี้แต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดใด กอไก่ กลอนสี่ ขอไข่ กลอนดอกสร้อย คอควาย กาบยานี11 หรืององู โคลงสี่สุภาพ ข้อนี้คุณครูได้บอกไว้ในตอนแรกของคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ใครที่ลืมสามารถย้อนกลับไปดูก่อนจะมาตอบคำถามคุณครูได้นะคะ ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวแต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดใดก็ต้องตอบข้อกอไก่ กลอนสี่นั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่4กันเลยนะคะ ข้อที่ 4 คำศัพท์ในข้อใดหมายถึงชื่อนรกขุมหนึ่ง กอไก่ พิมาน ขอไข่ ตำนาน คอควาย วันทา หรืององู อเวจี ข้อนี้ไม่ยากนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ ข้อคำตอบของข้อนี้ ก็ต้องตอบข้ององูนั่นเองค่ะ อเวจีหมายถึงชื่อนรกขุมหนึ่งค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่ 5 กันเลยนะคะ ข้อที่ 5 ถามว่า คำศัพท์ที่ใช้แทนว่าสึกอย่างเป็นทางการคือคำใด กอไก่ อุโบสถ ขอไข่ ลาสิกขา คอควาย สีกา หรืององู ชาปนกิจ ตอบได้ไหมคะ ข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ เฉลยนะคะ คำศัพท์ที่ใช้แทนว่าสึกอย่างเป็นทางการก็คือขอไข่นั่นเองค่ะ ลาสิกขาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้คะแนนเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกคุณครูแพรวาไว้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในบททำดีอย่าหวั่นไหวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูขอฝากการบ้านไว้2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกคือให้นักเรียนเขียนความดีที่นักเรียนเคยทำแล้วประทับใจในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ อาจจะเป็นในช่องทาง YouTube หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ สำหรับชิ้นงานที่2นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามท้ายบทเรียนลงในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาในหน้า 44 และ 45 ค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรวาก็ต้องขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ และพบกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ